ก็นี้ไกนาอยู่โนมีคิดเสียเงินทองไม่ค่อยมี ไหนได้บอกว่าเขาดังไปเอาเขามาโชว์กับกูทีก็นี้ไกนาอยู่โนมีว้าย อย่าทำฉันไอ้ ลงรายการเขามาฆ่าหมากลัวเด็กอีสานเขามาล่าฉัน โทษทีที่ลำกูไม่ค่อยจะสร้างสรรค์เย็ดแม่หน้าหีเดี๋ยวกูตบให้หน้าหันเว่าอีสานเจ้าอย่างมาหลอนโพนห่างกันครึ่งหลาแต่ก็สองโลกสมองมึงตันหรือว่าสมองโล่งด่าอะไรไปอินหนูพี่ขอโทษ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 เฮ้ยชนบทมึงอย่ามาทำตัวบ้านนอกยศถามมึงสูงโสดแต่เสือกไม่น่ารอดมีพ่อไปขี้ยาแล้วจะไม่กะหรี่อยู่ข้างซ่องแค่เลเปอร์คอกนาที่แม่งเสือกไม่กลับบ้านช่องอย่ามาทำตัวชอบแล้วไม่มีใจใส่ปัญญาอนัตถานเพราะไม่มีใจไฟมึงจะเมาได้ไงได้จุดไฟไกลไผ่เหมือนคนไทยก็จริงแต่แบบพวกพม่าไทยใหญ่คนลองสเลงจบนอนตะแคงกดบีดพอประมาณคำกรคำเมอยากจะเก่งแต่ศึกจิตหลอนจะดับไปพวกได้สารศึกมา72กษัตริย์อะบีดปัญญาอ่อนกูขอเปลี่ยนบีดได้เปล่าคุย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 
มีแต่ปากไว้เห่ากับสั่งสอน ไร้สมองปัญญาที่สิ้นคิด ใครสอนมึงอย่าสอนกูพูดแค่นี้ จำแล้วคิดไม่ใช่ปล่อยผ่านไป หมาที่เห่าจำไว้มันไม่กัด เลยปล่อยปัดพวกที่เห่าตามภาษา รู้คุณค่าไม่ใช่รู้แค่สันดาน คุณธรรมเป็นสมบัติของผู้ดี กับผมขอมอบเพลงนี้ชื่อว่าสั่งสอน กูใช้และเป็นประกันเอาลามาประดิษฐ์เป็นประพันธ์นับแต่ละบาคำเป็นพันโฟกูไหลไปเป็นวัดสับกูไหลไปเป็นทางใจบอกกูจะไม่และประกาศฉันและมาประนามทอดเป็นสะพานเป็นเศษเป็นสักคุณนามชมเป็นบาลีและบำเพ็ญแบบตะวันสับกูไหลแบบจักรพรรดิราชามึงเป็นแค่เบขี้ข้าละมันโฟกูวนกดดอกจันทาทำให้มึงต้องกลับไปติดเป็นพันวันและกูสลัดสลวยเสียงสวยกว่าสวรรค์พระเจ้ามาสกิดเราคนตีสนิทมึงคือปรสิตมาแย่งผลงานมหัตกรรม สื่ออะไรวะ อ่ะแล้วสิ่งที่กูสื่อคือ1 2น้อยกว่า2 3มันควรจะมาโชว์ไม่ใช่แพมแล้วมาสอนถามและไก่นามากับ N1 เหมือนว่าห่าน2มันโดนกูปล่อยของตายในระยะแค่2หลาอ๋อแล้วมีแรปเปอร์กระจอกมาเกลื่อนตลาดโฟมึงเขียนประหลาดเขียนเพลงก็เปลืองกระดาษไปซะเปล่าไปหมดมึงมันเปล่าประโยชน์ไอ้เหี้ย
เปิดบีทอีสานแต่ว่าน้องอ้ายไปใส่อ่ะมึงทำเพลงมาตั้งนานแต่แม่งยังเสือกไม่ก้าวไปไหนเลยคุย